ไม่ตามผัว แล้วใครไม่เอาผัวเพื่อน กูตัดออกจากกองมรดก กูไม่ให้ใช้นามสกุลกู ใช่ เอาผัวเพื่อนมันดี ความดีแล้วผัวเพื่อน เมื่อเรายืมรถเขามาขี่นะ ขี่ไอ้ปอดโจกหัก แต่ตรงแล้วไปเมียหลวงมัน อีขี่เลยกระท่อมอะไรบ่นู้ ไม่เกี่ยวเกยอะเลือดไป มึงอย่าลืม ผัวเพื่อนมันบาป พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัส ศีลข้อ 3 ห้ามผิดลูกเมียผู้อื่น เอาผัวเพื่อนบาป เกิดชาติหน้าเกิดเป็นไอ้ไหร ทำเลย ชาติหน้าไม่เกี่ยว ชาตินี้ให้รอดก่อน ชาติหน้าไม่เกิดแล้วกู เป็นเมียน้อยเพื่อนนี่คือลาภอันประเสริฐ การเป็นเมียน้อยมีความสุขอันมากมายหวาเมียหลวง เมียหลวงมีแต่เกียรติ มีแต่ศักดิ์ศรี แต่ว่าเปรียบเทียบแล้วเมียน้อยมีความสุขหวา มึงแลสังเกตไหม เมียหลวงกับเมียน้อยมายืนแค่กันแล ถึงเมียหลวงอายุอ่อนหวา แต่แลหน้าเมียหลวงแก่หวาเมียน้อยครัน จอยเครียดได้ของ แต่พะวงกลัวเพื่อนนี่ชิงผัว ไอ้เราเมียน้อยเพื่อนเราไปกินได้มาแกเอาเขาต่อไปแล้วกูก็รักเขามัน ยังไม่ดีวะ แต่คนชายเวลาไปบ้านเมียน้อย มึงเห็นไหม ไปเวลาร่างกายเต็มแรง ใบแดงเต็มเปล่า เวลาหลบมาเมียหลวงหลบมาตอนที่ร่างกายหมดแรง ใบแดงแห้งเปล่า ข้าวแดกไม่ได้ ไข้เดินไม่รอด เส้นเลือดขอดในสมองแตกตาย มึงแหละโบพวกเพื่อนโอ้ให้กูจัก
ที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสง ที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีชุมทางทุ่งสง ก่อนที่ท่านลงจากขบวนรถ โปรดเอาสิ่งของและสัมภาระของผู้อื่นลงไปด้วย อ้าว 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 เห็นไหม ประกาศให้ติดร่างกันแล้ว สถานีชุมทางทุ่งสงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ใช้บริการ รถไฟไม่ทันจอดดี พ่อค้าวิ่งมาแต่ไกลเลย ข้าวไหมครับ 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 ขายไอ้ไหรไอ้บังนี้ ขายข้าว เห็นแหลงปานนั้น แหลงให้มันสั้นๆ นะ ทันกับเวลา รถไฟไม่จำจอดนะ หอนพ่อค้าขายข้าว พ่อค้าขายข้าวว่าข้าวไหมครับ ข้าวไหมครับ แม่ค้าตามมาทีหลัง ว่าเรื่องข้าวค่ะ ข้าวค่ะ ข้าวค่ะ ขายได้หลายตัวยิ่งนี้ ขายข้าวเหมือนแต่ว่าแหลงคนละอย่าง พ่อค้าเดินนำหน้า ข้าวไหมครับ ข้าวไหมครับ แม่ค้าตามหลัง ข้าวค่ะ ข้าวค่ะ เดี๋ยวมาคนทั้งหลายเสียงดัง โอ้ย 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 ขายไอ้ไหร ขายอ้อย วะ ขายเปลกๆ กับเพอแล้ว ขายคนเองคนโน้นไม่มีปัญหา แต่มีปัญหาตอนไหน มีปัญหาตอนแกมันมาขายพร้อมแกหน้ากูตั้งสามคน มันขายแต่ว่าไข่กูได้ขึ้นเปอ ขายพรือแกไข่คนเจอขึ้น มันก็ตั้งเล็กขึ้นไม่ขึ้น ข้าวไหมครับ ข้าวไหมครับ ข้าวค่ะ ข้าวค่ะ โอ้ย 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 ตายโหงขึ้นมาแล้ว ขายข้าวสองคน ขายอ้อยคน ทำเอาพระวัดโคกเบนสึกชาติแล้วพอได้รับติ้นกันนะ ให้รถไฟถึงสถานีชุมทางตองสอง พอรถไฟถึงสถานีชุมพรตอนตี 1 กลางดึก เสียงข้างซ้ายว่า ยี ข้างขวามิน ยี มิน ยี มิน วายไรคนชุมพรไสไม่ลางมั่ง